แต่ว่าอามิสทานนั้นมันมีน้อยนิด อานิสงส์ไม่เท่ากับธรรมทาน ทานร้อยครั้งพันครั้ง ก็ยังไม่เท่ารักษาศีลเพียงวันหนึ่ง รักษาศีลร้อยครั้งพันครั้ง ก็ยังไม่เท่าภาวนา นี่คำสอนคำสอนของพระพุทธเจ้า ภาวนาร้อยครั้งพันครั้งก็ยังไม่เท่าคืออานิสงส์ ยังไม่เท่าจิตรวมครั้งหนึ่ง เท่ากับช้างพับหูหมูแลบลิ้น นี่คือคำสอนพุทธศาสนาอยู่ทานร้อยครั้งพันครั้งพระพุทธเจ้าตรัสไว้ อานิสงส์ยังไม่เท่ารักษาศีลเพียงวันหนึ่ง รักษาศีลร้อยครั้งพันครั้งอานิสงส์ก็ยังไม่เท่าภาวนาเพียงครั้งหนึ่ง ภาวนาร้อยครั้งพันครั้งอานิสงส์ก็ยังไม่เท่าจิตรวมเท่ากับช้างพับหูหมูแลบลิ้น ครูบาอาจารย์ท่านสอนไม่เคยได้ยินได้ฟัง